เด็กๆเอ้ยมามาอาบน้ำลูก
สอบถามนะพี่แรงบันดาลใจในการเลี้ยงควาย เกิดจากอะไรครับ
เกิดจากเริ่มแรกเลยนี่ก็คือความชอบส่วนตัวชอบในควายไทยครับผม แล้วก็ มันคืนความสุขให้กับตัวเอง อยากทำ ในพื้นที่ตรงนี้ครับ ที่มันมีความทรงจำในวัยเด็กที่เป็นมรดกตกทอด แล้วก็อนุรักษ์ควายไทย คือสิ่งแรกเลยที่ผมซื้อควายแต่ละตัวที่ผมนำเข้ามาเนี่ยครับ ผมจะจะมองแววตาควาย คือไม่ว่าสัตว์หรือคน สิ่งสำคัญเลยคือแววตาที่ที่มันสื่อสารกันได้ครับผม ไปเห็นแล้วมันถูกชะตา บางทีเงินไม่มีครับผม ก็ก็ตัดสินใจที่จะขอซื้อเขา แล้วก็นำเข้ามาเลี้ยงในราคาที่เรียกว่าเรียกได้ว่าแบบเราไถ่ชีวิตมา เป็นควายที่คนอื่นเขามองว่ามันมันขาลง ราคาไม่ไม่ขึ้นไม่อัพอะไรเงี้ยผมผมไม่ได้ไปมองตรงนั้น เพราะผมไม่ได้เกิด ผมไม่ได้มีรายได้จากการเลี้ยงควายหรือการซื้อขาย ผมมีงานประจำแต่สิ่งที่ผมทำคือสิ่งที่มันเป็นจิตใต้สำนึก สิ่งที่มันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ มันเป็นความทรงจำที่เราโหยหาอยากให้มันฟื้นฟูกลับมาอยู่ที่ที่เดิมในที่ปู่ย่าตายายได้ทำไว้อย่างเงี้ยครับผม วิธีการเลี้ยงของผมก็เลี้ยงง่ายๆเลยครับผม ผมใช้ หลักธรรมชาติให้เขาหากินเองภายในบริเวณ แล้วก็จัดการดูแลทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งทำวัคซีนฉีดยาบำรุง แต่หลักๆเลยก็คือเราปลูกหญ้าแล้วให้ให้เขาเดินกินเอง ใช้วิธีธรรมชาติครับผม
เห็นแต่ละตัวนี่เรียกลูกลูกลูกทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับผม
แสดงว่าผูกพันใช่ไหมครับ
มันเกิดจากความรักความผูกพันที่เราใส่ใจเขา แล้วก็ความคุ้นชินระหว่างผมกับควายแต่ละตัวอย่างเงี้ยครับ ที่อยู่กันมานาน ก็อยู่ไกลๆในท้องทุ่งอย่างเงี้ย เวลาผมไปต่างจังหวัดกลับมาหลายๆวัน ผมได้กลับมาทีนึง เราเจอเขา เราเรียกหาเรียกชื่อเขา เขาก็เดินขึ้นมาหาเราครับผม มันมันเป็นความที่ทำให้เรา ชื่นอกชื่นใจ ครับ หายเหนื่อยจากจากสิ่งที่เรา คิดอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ